สวัสดีพี่น้อง นี่ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าเด้นี่ กิจกรรมของข่อยแต่เช้า มื้อนี้ได้สีข้าว สีข้าวไว้ถ้ากิน ผลที่ว่าข้าวมันถูกแม่นบ่ เฮาก็เอาข้าวเนี่ยมาสี สีเพื่อสิเอาฮำให้งัว ให้ไก่ ให้เป็ด ให้ห่าน แล้วก็ข้าวปายก็ได้ให้ไก่อีก พี่น้องบ่ต้องเสียหยังจักอย่าง อันนี่ล่ะ เกษตรมั่วซั่ว เฮ็ด <laughs> ช่องเกษตรมั่วซั่ว เฮ็ดแบบนี้ล่ะ แล้วทีนี้เฮาบ่ต้องขายข้าวดอก เพื่อมาคิดเบิ่งแล้ว มันถูก สีข้าวเนี่ย เบิ่งได้ข้าว เม็ดข้าว เม็ดข้าว อันนี้ก็ข้าวปาย กิจกรรมของข่อยแต่ละมื้อบ่นี่ดอก แล้วแต่ เฮาบ่ได้กำหนดว่ามื้อนี้ต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วแต่ความที่ว่ามันอันใดมันมาก่อน ตื่นยามมื้อเช้า หรือว่าเฮามีข้าวกินอยู่จั่งซี้ อันฮำเฮาเบิด เฮาก็เอาข้าวมาบด มาบดเนี่ย มันจะมีช่องบดกับช่องสีข้าว ผลที่ได้ก็คือเฮาเฮ็ดหมุนเวียนกันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดหมุนเวียนกัน ข้าวในนาเนี่ย อันปีกายมันได้หลายเด้ มันได้หลายแล้วทีนี้เอาไปขายน่ะมันกิโลละ 5 บาท 6 บาท เฮาก็เลยบ่ขาย เฮาเอาไว้ถ้าให้บดให้ไก่ ให้งัว ให้ควาย ให้ควายบ่ให้ ให้แต่งัวกับไก่ ส่วนนี้ล่ะ มันจะเป็นการลดต้นทุนที่เฮาต้องเอาเงินไปซื้อหัวอาหารมาซื้อให้คักให้แน่นะ พี่น้อง เบิ่ง สิพาไปเบิ่งผลผลิต อันเวลาสีข้าวแล้วเฮาก็ นี่ล่ะ นี่คือส่วนของแม่พันธุ์ไก่ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ ส่วนของลูกมันเฮาก็แยกออกต่างหาก พี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ แบบเดี๋ยวตอนแรกๆ เฮาก็ติดขัดต่างๆ อยู่ แต่ว่าอีกจักหน่อยเฮารู้จักแล้ว เฮาก็แยกส่วนต่างๆ ออกไปเป็นอันส่วนแม่พันธุ์ ส่วนลูก แล้วก็ส่วนไก่ขุน อันนี้เรื่องของไก่เด้อพี่น้อง เรื่องของไก่ อยากให้พามาเบิ่งว่ามันเลี้ยงจั่งใดคือเลี้ยงง่ายแท้ แล้วเฮาก็มีอาหารกินในครัวเรือนนี่ล่ะ นี่ล่ะคืออาหารที่เฮาอุดมสมบูรณ์ชนิดหนึ่งของเฮา มื้อนี้หลังจากการสีข้าว เฮาก็ได้ อาหารจะมีหัวอาหาร แล้วก็หัวอาหารก็บ่ต้องใส่หลาย จะมีข้าวเปลือก ข้าวโพดบด แล้วก็ผสมข้าวปลายแหน่ นี่พี่น้อง เฮ็ดเป็นแห้งให้มันกิน นี่ล่ะพี่น้อง เบิ่ง เขาก็กิน มันก็กิน แล้วมันก็ใหญ่ไวเนาะ เฮาก็ใส่แบบธรรมชาติจั่งซี้ล่ะ ถอดไฟ นี่ทางนี้ทางหนึ่ง เลี้ยงแบบง่ายๆ พี่น้อง เพราะว่ามันก็สิบ่ไปรำคาญกับคนอื่น แล้วก็เฮาก็ป้องกันพวกหมาพวกนี้มากินของเฮาได้ เอา สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ฝากเบิ่งแยงกันแหน่เด้อ ช่องเกษตรมั่วซั่ว